ไม่พลาดวิดีโอใหม่ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้า กดเข้ากลุ่ม Olymp Trade ไทยแลนด์ชุมชนออนไลน์นักเทรดได้เลยจ้า